คืออย่างที่ลือกันสนั่นลั่นทุ่งแล้วครับ ว่าจะมีการรื้อปรับครม.แล้วก็จะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างครั้งใหญ่ ตอนแรกก็บอกว่าจะเอาพรรคภูมิใจไทยออกไปเลย ขัดแย้งศึกแดงน้ำเงินนี่มันรำคาญนักหนา เอาน้ำเงินออกไปเลย พรรคสีน้ำเงินพรรคภูมิใจไทย ต่อมาก็บอกว่าเอ้ยอย่าเอาออก แค่ไปเอาเก้าอี้มหาดไทยเก้าอี้หลักนะ ใครเป็นเจ้าภาพรัฐบาลเขาต้องยึดเก้าอี้นี้เอาคืนมาให้กับพรรคแกนนำอย่างพรรคเพื่อไทย ก็ลือกันหลายเพลาก็ยังไม่เป็นจริงสักที กระทั่งที่มีสัญญาณชัดเจนที่สุด แล้วเสียงส่วนใหญ่ จากคอการเมืองเนี่ยค่อนข้างจะเชื่อว่าน่าจะเป็นไปได้มากๆ ก็คือการส่งสัญญาณจาก โทนี่วูดซัมจากคุณสทร ทักษิณชินวัตรนะครับพูดที่เนชั่นทีวีเมื่อวันก่อนแล้วครับ ไปเล่นบทบาทเป็นบรรณาธิการคนที่สี่ นะกับคุณช้างคุณโอ คุณวีเป็นบกคนที่สี่ ที่ต่างว่า ถ้าเป็นนักวิเคราะห์นี่คิดว่าเพื่อไทยควรจะเอาเก้าอี้มหาดไทย คืนไหม คุณทักษิณเนี่ยนะไม่ได้เป็นบรรณาธิการหรอกวิเคราะห์แบบคุณทักษิณเลย นะบอกว่าจะต้องควรจะเป็นอย่างนั้นแหละ แล้วก็พูดพาดพิงไหลไปเรื่อย คุณอนุทินฟังแล้วก็คงนอนไม่หลับเพราะบอกว่าสองปีที่ผ่านมานี่ มหาดไทยก็ยังไม่เข้าเป้าอะไรประมาณนี้แหละ รวมทั้งเก้าอี้กระทรวงหลักอื่นๆด้วย นะ ก็ทำให้คนเชื่อว่าเพื่อไทยคงขยับปรับเปลี่ยนแน่นอน นะที่จะรุกคืบเอา พรรค มหาดไทยคืนมาให้ได้ ก็มีข่าวลือสูตรต่างๆนานาแล้วครับหนึ่งแลกสอง มหาดไทยแลกสองเก้าอี้ บางคนบอกไม่ได้ หนึ่งแลกหนึ่ง ให้มันสมน้ำสมเนื้อ เกิดสารพัดสูตรขึ้นมา ตามใจคนนั่งเทียนที่จะเขียนข่าวที่จะวิเคราะห์กันแหละครับ นะ ผมก็บางครั้งก็ผสมโรงกับเขาด้วยเหมือนกัน นี่คุณทักษิณวันนั้นแหละครับที่เนชั่นทีวี ก็ ต <coughs> กลง เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ค่อนข้างมีความเชื่อ เช็คข่าวดูแล้วนะเขาก็ วิเคราะห์ กันว่ามีความเป็นไปได้ มากขึ้นและมากขึ้นโดยลำดับ ที่ภูมิใจไทยจะยอม คืนเก้าอี้กระทรวงมหาดไทย ให้กับพรรคเพื่อไทย เขาว่านะครับ ไอ้เขาก็หลายเขาเหลือเกิน นะแต่ถ้าไปสอบถามในพรรคภูมิใจไทยจริงๆบางคนก็บอกว่า ยาก แต่บางสสก็เสียงอ่อนลงนิดหน่อยบอกว่า ก็อาจจะเปลี่ยนไปได้พี่ถ้าผู้ใหญ่เขาคุยกันรู้เรื่อง เพื่อรักษาอะไร เพื่อรักษาโครงสร้างของรัฐบาลเอาไว้ ประคับประคองบ้านเมืองกันไป เพราะว่าอะไรครับ หลังเพื่อไทยหลังภูมิใจไทยก็คือมันทำศึกกันอี พันตูรบกันในรุงตุงนัง นะ ศึกแดงน้ำเงิน มันเป็นเกมที่จะล้มกระดานกันได้เลย ข้างหน้าก็เจรจากันไป นะ บางสูตรก็เสนอเลยบอกว่า อย่ากันนั้นเลย รื้อครม.เลยปรับโครงสร้างใหม่เลย ทำให้มันดีเลย ก็ไม่จบไม่สิ้นนะครับ ถ้าดูความเป็นได้ความเป็นไปได้แล้วนี่ผมคิดว่าก็คงจะปรับอย่างเก่งก็เอา เอาละเพื่อไทยจะได้เก้าอี้มหาดไทยคืนมา แต่ก็ไม่แน่ตอนนี้นี่ไพ่ที่ในมือคุณเนวินที่ชอบนี่ หลายคนยังไม่เห็นนะกำลังว่าคุณเนวินเล่นไพ่อะไร อย่างไรก็ตามนะครับท่ามกลางที่ยังอ่านไพ่ ภูมิใจไทยไม่ออกทั้งหมด เมื่อวานตอนดึกดึกหัวค่ำนะนะก็มีการปล่อยข่าวออกมาเลยครับ ว่าโผออกมาแล้วจากพรรคการเมืองใหญ่พรรคหนึ่ง นะ พูดจาให้ทำนองเข้าใจว่านั้นอาจจะออกมาจากพรรคเพื่อไทย อันนี้พรรคเพื่อไทยต้องชี้แจงเอาเองนะ ก็ปล่อยข่าวโผนี้กันหลุดว่อนแล้วครับ ห้องข่าวคงรายงานไปแล้ว ผมย้ำซ้ำอีกทีหนึ่ง นะขีดเส้นใต้สักสิบเส้นร้อยเส้นนะครับว่าเป็นโผปล่อยนะครับ เพื่อประหยัดเวลาผมให้ดูเลย โผปล่อยที่ปล่อยกันเมื่อคืนวานนะครับเมื่อคืนและที่ผ่านมานี่ ก็อย่างที่เรารู้กันมาแล้วครับว่าที่ลือกันเป็นเดือนกว่าแล้ว บางโผบางชื่อมันก็มีเขาอยู่เหมือนกันแหละ ก็เลยทำให้มันดูน่าสนใจขึ้นเอาดูกันเร็วๆไม่เสียเวลามากเพราะมันโผปล่อยปล่อยนะครับ เอาเอาเอาหน้าแรกก่อนครม.ที่หลุดจากเก้าอี้ รัฐมนตรีที่จะหลุดนะ เขาบอกว่ามีคุณพีรพันธ์โอ้โหนี่เป็นข่าวเป็นคราวอยู่ เอกนัฏโอ้โหรวมไทยสร้างชาติหลุดจากอุตสาหกรรม นี่ฟังชื่อแล้วเนี่ยอย่าตกใจนะครับข่าวปล่อย คุณพิชัยคุณพิชัยนั้นลือกันมานานแล้วว่าจะหลุดจากพาณิชย์เออมันมีเขาหน่อย รวมทั้งดร.อิ่มคุณธีรรัตน์สำเร็จวานิช ช่วยมหาดไทย แต่คุณธีรรัตน์นี่ดูอาการภาษากายก็ยังมั่นใจอยู่นะ คุณอิทธิศิริรัตยากรนี่พ่อของคุณอรรถกร อันนี้อาจจะเป็นไปได้ นะ คุณเผ่าภูมิรจนสกุล ก็ถูกลือมานานแล้วว่าเที่ยวนี้ คงจะต้อง กลับไปทำงานพรรค หรือไปอยู่เบื้องหลัง ทีนี้โผ ภายใต้สูตรที่ว่ายึดมหาดไทยคืนมานะ จะประกอบด้วยอย่างนี้ ย้ำอีกทีว่านี่คือโผปล่อย นะ ท่านผู้ชมอาจจะอาจจะตำหนิผมว่าโอ้ยระดับคุณสำราญเอาโผปล่อยมาเล่าให้ฟัง มันก็ต้องเล่าแหละครับเพราะมันเป็นข่าว แต่เป็นข่าวปล่อยโผปล่อย แต่บางชื่อมันชวนคิดชวนคุย ชื่อแรกคุณประเสริฐ อันนี้พาดหัวกันหลายฉบับแล้วแหละครับ ประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกและก็กระทรวง ดี อี เอส ดิจิทัลนะครับ เขาบอกว่าจะไปเป็นมทหนึ่ง มหาดไทยแทนคุณอนุทินนะ ส่วนคุณอนุทิน รองนายก จากที่ควบมหาดไทยนี่จะให้ไปควบศึกษาธิการโอ้โห ผมจะเชื่อดีไหมนี่ คือถ้าไปสาธารณสุขเนี่ยน่าเชื่อหน่อย แต่เขาบอกไปศึกษาธิการ คุณชลน่านศรีแก้ว นะ ให้เป็นรองนายกเฉยๆ แทนตำแหน่งของคุณประเสริฐ อ่ามันก็พอจะเป็นไปได้นะ เหมือนที่คุณสมศักดิ์ครั้งหนึ่งก็เคยมาเป็นรองนายกเฉยๆไม่ควบอะไร คุณเพิ่มพูนชิดชอบหลุดจากศึกษาธิการไปเป็นว่าการพาณิชย์โอ้โห อกอีแป้นแตกนี่นะ แล้วจะไหวเหรือโผแบบนี้นี่นะถ้าปรับครม.แบบนี้เนี่ยผมว่า คุณอุ๊งอิ๊งเตรียมเลย ทัวร์ลงเต็มหน้าทำเนียบ นะ จะเอาคุณเพิ่มเพิ่มพูนเป็นนั่งว่าการพาณิชย์ได้ยังไง เออถ้าคุณอนุทินควบรองนายกก็ กับพาณิชย์เนี่ยพอฟังได้ นะ จักรพงษ์แสงมณี ที่ปรึกษานายกจะเป็นเป็นกระทรวง ดี อี เอส อันนี้ได้ยินมานานแล้ว เขาบอกว่าเก่ง คุณอรรถกรศิริลัทยากรคุณพ่อไปคุณลูกมา แต่คุณลูกเนี่ยจะขึ้นว่าการเกษตรเลย สุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาจะมาแทนคุณพีรพันธ์เป็นรองนายกแล้วก็ควบพลังงานโควต้ารวมไทยสร้างชาตินะครับเอา มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย สุชาติชมกลิ่นที่วันก่อนมีข่าวว่าจะ นำทัพแยก ก๊ก นะไป อยู่ภายใต้ร่มธงพรรคโอกาสใหม่ เขาบอกว่าจะเป็นว่าการอุตสาหกรรมแทนคุณขิงนะสิ เอาอีกสักคนหนึ่ง นะคุณอาจารย์แหม่มดรนฤมลภิญโญสินวัฒน์ บอกว่าจะลดชั้น จากว่าการเกษตรไปช่วยคลังแทนดรเผ่าภูมิ นี่ นี่คือโผที่ถูกปล่อยออกมาเมื่อคืนนี้ โปรดรับชมข่าวนี้ด้วยวิจารณญาณนะครับ มันอาจจะมีข่าวอยู่บ้างๆนะถ้า ให้ราคาค่าข่าวเนี่ยนะ ก็สัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะพอได้ นะ ก็คือมีความเป็นไปได้ว่าภูมิใจไทยอาจจะยอมในการที่จะ แลกกระทรวง ย้ายที่อยู่ใหม่ คือกลืนเลือดอะ ถ้าต้องย้ายจริงๆนะครับ แต่วันนี้คุณแนนคุณธิดาสมชัยก็ยังยืนยันนะครับคุณอนุทิน อยู่เจนีวาอยู่สวิตเซอร์แลนด์ยังไม่พูดอะไรเลย ดังนั้นอย่าเพิ่งเชื่อนี่คุณแนน นะโฆษกพรรค ผมไม่ลงรายละเอียดแต่ว่าท่านพูดเธอพูดก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ว่าคุณอนุทินยังไม่ได้พูดจาอะไรที่เป็น มั่นเป็นเหมาะเลย ดังนั้นก็ โปรดรอสักครู่อะไรประมาณนี้แหละ นี่นะ จริงจังจริงๆถ้าคุณพิพัฒน์ไปนั่งพาณิชย์เอออย่างเนี้ย แล้วเพื่อไทยมาดูแลงานอย่างเนี้ยพอสมน้ำสมเนื้อ นะ ถ้าแลกกระทรวงนะถ้าจะมีการสับกระทรวง ทีนี้มันต้องขีดเส้นใต้สำคัญมากๆโผนี่นี่ คือที่มันเจอสมที่มันดูน่าเชื่อขึ้นมาเพราะว่าอะไรครับท่านผู้ชม เพราะปรากฏการณ์ในพรรครวมไทยสร้างชาติ มันมีข่าวว่าวงจะแตกแล้ว วงเริ่มแตกแล้ว สุชาติชมกลิ่นนะครับสสบัญชีรายชื่อรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ให้สัมภาษณ์ต่างกรรมต่างวาระไม่ต่ำกว่าสามครั้งแล้ว บอกว่า เขาก็ได้เวลา ที่จะต้องหาที่ยืนที่อยู่ใหม่ นะ เพราะว่าพรรครวมไทยสร้างชาติก็เป็นแม่น้ำหลายสายที่มาบรรจบกัน บัดนี้ก็ได้เวลาที่ ที่จะต้องแยกย้ายกันไปพูดทำนองนี้แหละ บางครั้งก็พูดทำนองน้อยอกน้อยใจว่า มาอาศัยบ้านเขาอยู่อ่า พูดอย่างนี้ก็ทำเอา เอฟ ซี เคืองไปเหมือนกันนะครับ เพราะว่าคุณสุชาติก็จริงๆก็เป็นแม่น้ำ สายลุงตู่เหมือนกันแหละ นี่หลายคนก็คาดหวังว่าจะได้ก่อบทบาทซึ่งก็ทำงานโอเค แต่ว่าคงจะมีความไม่ลงตัวกันในทางการเมือง ก็ประกาศ แล้วก็ถูกปรามาสแล้วครับ บอกว่าโอ้ย เสี่ยเฮงสุชาติเหรออย่างเก่งก็มีอยู่ สามสี่คนห้าหกคนเองไม่มีอะไรหรอก คุณสุชาติก็เลยสำแดงให้เห็นเลย วันนั้นประชุมงบประมาณเสร็จวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาไปกินข้าวที่โรงแรมแห่งหนึ่งสสในพรรคนี่แหละครับ นับชื่อดูแล้ว ออกข่าวว่ามีอยู่ยี่สิบสามคน นี่สสสุราษฎร์ก็มีสสสุราษฎร์ก็หลายคนเนี่ยผม พอจะจำหน้าได้รู้จักชื่ออยู่บ้าง นะ ไกลๆโน้นก็มีนั่นแหละมาดามออย คุณพิชา รัตน์ลวพงษ์ชนะ นะ บัญชีรายชื่อ มีอีกภาพไหมให้ดู มีด็อกเตอร์ธนากรด้วย หลายคนก็ชี้แจงแล้วบอกว่าก็ไปธรรมดาแล้วไปกินข้าวกันพบปะสังสรรค์กัน นะ แต่ยี่สิบสามคนนะคุณสุชาติชมกลิ่นให้สัมภาษณ์วันรุ่งขึ้น กับทีวีบางช่องบอกว่าวันนั้นเนี่ยนะจริงๆมากกว่านี้มันรถติดวันนั้นน่ะ หรือที่ถ่ายรูปก็เห็นอยู่แค่นี้ นะ คุณขิงเอกนัฏ ก็ให้สัมภาษณ์ผมคุยกับคุณขิงด้วย คุณขิงบอกว่าธรรมดา ก็กินข้าวกันธรรมดาไม่มีอะไรนะกอไผ่ นะ ส่วนที่ บนอุบครับ ข้องใจในพรรค อะไรต่างๆเหล่านี้ จริงๆก็พูดคุยกันได้ นะคือหลายคนเนี่ยบอกว่าหัวหน้าพรรคเนี่ยไม่ค่อยติดดินหัวหน้าพรรคนี่ไม่ได้สร้างความอบอุ่นให้ลูกพรรค อะไรประมาณนี้แหละครับคุณพีรพันธ์อ่ะ คือท่านเป็นคนวางตัวอย่างนั้นบุคลิกของท่านนะ ก็บ่นกันแล้วครับแล้วขยายผลขยายแผลเรื่องนี้ ยิ่งกว่านั้นนะครับถูกขยายผล จากหนังสือร้องเรียนเรื่องถุงยังชีพเรื่อง ถือหุ้น เรื่องการแต่งตั้งบุคคลใกล้ชิดไปเป็นกรรมการบอร์ดที่โน่นที่นี่ ที่มันเซอร์ไพรส์มากคือคุณแลมโบ้ดร.เสกสกลอัฏฐาวงศ์นะนะ ก็ออกมาประกาศทวงพรรคคืนด้วย แลมโบ้นะครับ แลมโบ้ ดร.เสกสกลนะออกมาดับเครื่องชน บอกขอพรรคคืนพรรคที่ตัวเองก่อตั้งมา เพราะว่าคุณพีรพันธ์ทำให้พรรคเสียหายไม่สร้างความอบอุ่นสร้างความด่างพร้อยความเสื่อมเสียให้กับพรรค โอ้โห ไม่มีใครคิดว่ามันจะเจอ ว่ารวมไทยสร้างชาติจะมาถึงวันนี้ อย่างสภาพการที่มันเกิดขึ้น ก็ประเมินกันแหละครับว่ามันจะเป็นไปได้เหรอที่คุณสุชาติ นะจะไปจริงๆนี่ ผมเนี่ยฟันธงเลยว่าคุณสุชาติจะไปจริงๆครับท่านผู้ชม แต่จะมีสสติดสอยห้อยตามไปกี่คนนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ตอนนี้ยังล่ะครับ ยังไม่ย้ายเพราะว่าย้ายก็คือต้องหลุดจากสสเลย เก้าอี้รัฐมนตรี อาจจะหลุดไปด้วยนะครับดังนั้นต้องคาราคาซังกันเอาไว้อย่างนี้ แต่อีกภาพหนึ่งที่มันมีน้ำหนักทำให้หลายคนอีกคิด ว่ารวมไทยสร้างชาติจะไหวหรือเปล่านี่ คือการที่สสชุมพรสามคน มีอีกภาพไหม สามสสชุมพรไปนั่ง กับคุณสุชาติภาพนี้สำคัญมาก นี่คือสามสสชุมพร หัวโต๊ะมุมขวามือนั่นคุณลูกช้าง นะพี่ชายคุณลูกหมีสุพลจุลไสย นี่คุณสุพล ส่วนลูกหมีนั่นชุมพลจุลไสย แล้วก็อีกสองท่านก็เป็นสส ส่วนผู้หญิงนั้นคุณปุ้ยพิมพัฒนา ไกลๆนั้นนี่มาดามออย มาดามออยก็เป็นคนใกล้ชิดทุนใหญ่ ไม่ต้องบอกว่าทุนกลุ่มอะไรนะฮะ กลุ่มสื่อสารกลุ่มพลังงานใช่ไหมใช่ไหม <laughs> แล้วก็เสี่ยเฮงสุชาติชมกลิ่น ภาพนี้พอเห็นภาพนี้ก็บอกโอ้โห ถ้าสามสสชุมพรไปกับเสี่ยเฮงด้วยนะครับ รวมไทยสร้างชาติก็เจอคำถามหนัก สงสัยเสาจะโยกเยกคลอนแคลนเอามาก อย่างไรก็ตามนะครับวันนี้เนี่ยคุณขิงเอกนัฏให้สัมภาษณ์ คุณจุติไกรฤกษ์ก็คุยกับผมผมสัมภาษณ์คุณจุติคุณจุติก็ยังยืนยันว่าไม่มีอะไร นะก็เป็นความ คับแค้นข้องใจกันบ้างยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง คือต่างฝ่ายก็ยังยืนยันกันอยู่ว่ายังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่ทางฝ่าย คุณสุชาติก็มั่นใจแล้วครับว่า พอปรับครมครม.ปั๊บเนี่ยนะมันก็คงจะออกมาในสูตรพลังประชารัฐ คล้ายๆผู้กองตอนแยกพรรคจากลุงป้อมนั่นแหละท่านผู้ชม ไปอยู่พรรคกล้าธรรม ฟันธงวันนี้ก็คือ พรรคนี่แตก รวมไทยสร้างชาติยังอยู่พรรคเนี่ยยังอยู่เพราะมันยุบไม่ได้ไปไหนไม่ได้นะบางคนบอกว่าจะเป็นฝ่ายค้าน หรือว่าจะแบ่งครึ่งกัน คนละสองเก้าอี้ ไม่รู้นะครับอันนี้มันสำคัญมากเป็นการบ้านที่คุณอุ๊งอิ๊งและคุณสทรนี่คงจะปวดหัว ว่าจะจัดสูตรอย่างไร นะฮะ นี่พยายามรวบรัดตัดความแล้วแต่ก็ ยังยั่วอยู่ดีนะครับยังยาวเพราะมันต้องขยายความนะครับ เอาว่าศึกครั้งนี้ยังไม่จบรวมไทยสร้างชาติก็รอ วันระเบิดเถิดเทิงมากกว่านี้ นะดูแล้วก็มีความ แตกแยก ที่ค่อนข้างละเอียดรออยู่เบื้องหน้านะครับ คงยากที่จะเยียวยาแล้วเพราะต่างฝ่ายก็ต่างเดินหน้า นะครับ ยกเว้นมีผู้ใหญ่ ที่จะมาประสาน ก็จะได้สักพักหนึ่ง นะ เอาตามนี้ก่อนนะครับ